สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐริกา คำพัฒน์จะมาพูดเรื่อง ข้อสอบความน่าจะเป็น กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่3สี เป็นลูกบอลสีขาว4ลูก ลูกบอลสีฟ้า8ลูก และ
ไม่รู้เขาใช้ตั้งเป็นโทรสามอะไรกูใช้
ลูกบอลสีแดงจำนวนหนึ่งถ้าการสุ่มหยิบลูกบอล 1 ลูกจากกล่องใบนี้
Android แล้วกล้องโคตรเหี้ยกล้องโคตรหลอก
มีความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีขาวเท่ากับ1/5 และกล่องใบนี้มีลูกบอลสีแดงกี่ลูก วิธีทำจาก PE เท่ากับ N วงเล็บ E จำนวนลูกสีขาว N วงเล็บ S เท่ากับจำนวนลูกของลูกบอลทั้งหมด จะได้1/5เท่ากับ4ส่วน N วงเล็บ S กล่องใบนี้มีลูกบอลสีขาวสีฟ้าสีแดงเท่ากับ20 N วงเล็บ S เท่ากับ4คูณ5 4บวก8แดงเท่ากับ20 N วงเล็บ S เท่ากับ20ลูก ดังนั้นกล่องใบนี้มีลูกบอลสีขาว8ลูก ข้อที่2 โต้งยืนอยู่บนพื้นที่จุด A เขามองขึ้นไปบนยอดตึกเป็นมุมเงยขนาด30องศา เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ตึกอีก40เมตร แล้วมองขึ้นไปบนยอดตึกจะเป็นมุมเงยขนาด60องศา โจทย์ ตึกนี้สูงกี่เมตร โดยไม่คิดความสูงของโต้ง วิธีทำ ไซน์60เท่ากับ x ส่วน40 สแควร์รูท3ส่วน2เท่ากับ x ส่วน40 x เท่ากับ20 สแควร์รูท3คำตอบ20ส่วนสแควร์รูท3เมตร ขอบคุณค่ะ